อ๋อ โอ้คือคือแต่ละพ่อใหญ่ ปีหน้ามาอีกเด้อคุณยายเฒ่านี่ อย่าไปใส่เด้อ อยู่ดีไม่แห้งเด้อ อืม ครับ บรรยากาศนะครับในการเลี้ยงยาปะปูในมื้อนี้นะครับก็สนุกสนานนะครับคลึกครื้นนะครับ พี่น้องชาวบ้านสำราญนะครับหลังจากเสร็จ พิธีการแล้วนะครับก็มีการร่ำ การฟ้อนสนุกสนานนะครับ ผู้กินข้าวก็กินไปนะครับ ได้กินหยังล่ะครับได้กินหยัง
ต้มไก่จ้าต้มไก่ยาปะปูกินแล้ว
ต้มไก่ เออเอาเอา กินหยังทั้งนี้
มามามากินต้มไก่
เอาเลยเอาเลยเอาเลยกินต้มไก่
โอ้ยจะมันเอาคักเอาแน่เนาะ เอ๊ะขอยังน้อยเนี่ย
โน่โน่
ลองสอง ลองสอง วันนี้พี่น้องเฮ้ามวนนะครับพี่น้องบ้านสำราญหมู่ที่สี่ ย่าพ่อปูเพิ่นกา ดูแลตลอดนะครับ วันนี้ฝนปีนี้ฝนตกต้องตามฤดูกาล ลามลองของไปลงเรือเต็มลาน้ำไหลคนตาทางยืนเต็มเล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 ็มโอ้ละนอนวันเอ๋ยไอ้บ่เคยฮักใครเท่าหนอแม่นคอยพี่จอกกับบ่ยอมมองหน้า ล้านอานางเห็นนี้หมากินเขากับบ่แซ่บทีนี้คนกับไอ้แน่
หลังจากเสร็จพิธีแล้วก็มีการกินข้าวกินน้ำร่วมกันนะครับ เมียนได้ก็กินกันไปนะครับเนาะพ่อใหญ่เนาะ เมียนได้ก็กินกันไปนะครับ ครับครับครับ อ้าวพ่อใหญ่ไปแล้วติ พ่อใหญ่นายกไปแล้วติ แซ่บบ่ครับแซ่บบ่
ว่ากินเขาวโทรหากันบ่เนาะ เอ่อต้องขอขอบคุณขอบคุณนะครับสำหรับล็อกพินแค่นะครับวันนี้เพิ่นไม่การสนับสนุนนะครับอ่าให้รับการรับงานนะครับรับการได้ดี ไปตลอดปลอดภัยนะครับสำหรับล็อกพินแค่นะครับ บ่ว่าแต่งานไหนงานไหนครับล็อกพินแค่เพิ่นก็ซอยเต็มที่นะครับ จังไหนมาพอได้แม่ก็ให้ปกปักรักษานะครับเดินทาง ไปทางไหนนะครับให้ตลอดปลอดภัย
ครับ ครับ โอ้ฟ้อนงามแท้เนาะ ครับอันนี้ก็เป็นความม่วนซื่นนะครับที่หยุดบ่ได้นะครับ ผู้ม่วนก็ม่วนไปนะครับผู้กินก็กินไปนะครับอันนี้เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะครับจาก บริเวณ สถานที่นะครับเลี้ยงย่าพ่อปู่ บ้านสำราญหมู่สี่ นะครับตำบลโนนธาตุอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะครับ อันนี้ก็ ถือว่าเป็นการสืบสานประเพณีอีสานเก่าๆนะครับ ของบ้านเฮานะครับ เอ่อก็คิดว่า พี่น้องนะครับ ที่มาสนุกสนานมาม่วนมาซื่นในมื้อนี้ก็คงสิมีต่อไปนะครับ มีต่อไปทุกปีนะครับ เอ่อก็คงสิ อีกโดนนะครับก็สิเลิกกันนะครับ เพราะว่าปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งนะครับ เอ่อมื้อนี้ก็ขอได้รับความขอบคุณนะครับจากผู้มีส่วนร่วม ในกิจกรรมครั้งนี้ทุกท่านนะครับ เอ่อบัดนี้ก็เป็นเวลาสมมาพระควรแล้วนะครับ คนอีสานนะครับก็สิขอลาพระจากพี่น้องไปสักก่อนนะครับ อ่าโอกาสหน้าจังสิพ้อกันใหม่นะครับมื้อนี้สวัสดีครับ